ไป
ปั๊บมาแหละปั๊บมาแหละ เออเอาช็อตค่ะ
ใช่ป่ะ
<laughs>
เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ เมาเรือหรือง่วงนอน
ง่วงนอน
เหรอวงปลาเหรอ
ที่ไหนอีกไหนดิ
ต้นท่าเพไง
อ๋อ
จะใส่หัวน้อง เที่ยวต่อใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวไหนต่อพาไปเขมรแล้วใช่ไหมไปข้ามน้ำข้ามคลองเลยเหรอ ฮะ
ไปกับป้าเบน
กระเป๋าด้านในนะครับ รถนะครับ เดี๋ยวไอ เที่ยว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 เดี๋ยวก็เที่ยวนั่นเดี๋ยวก็เที่ยวนี่ หาที่พักหรือยัง
เพราะผมนอนในรถฮะ
<laughs> หาที่พักเอาไหมอันดับแรกที่คุณจะไปเที่ยวเนี่ยคุณหาที่พักวางแผนก่อนหาที่พักก่อน
น่าจะกระบิน
กระบิน
กระบินรีสอร์ทจะเยอะ
โอเค
หรือไม่ก็ วังน้ำเขียว
นาดี
ครับ ย้ายรถแม่ลงไปรถตู้แล้ว อ้าวเหรอ
ไปขยับรถมา กระเป๋าขึ้นรถกัน
พอแล้วพอแล้ว
รู้สึกว่าของเรามันจะเยอะกว่าเดิมนะนุ๊ก
นี่มันขวดน้ำโคก
ขวดโขกมาตั้งแต่เย้
ของซุ้มข่อยนี่แหละ ของทีมงาน
กระเป๋ามาแล้วนะครับ ไปไหนเนาะบาท
เอาไอ้ซิด อันนี้แม่นปะ อันนี้ก็แม่นแน่เนาะ
ไหนอีก นี่จะไม่น่ารถ
จากสายจะคลองขึ้นไปวิวระบายไง
ไปวิว
ตัวใด
ใส่เอามา เอามาแม่
หมดแล้วอันนี้ขึ้น
โอ้ใบใหญ่นี่นะ
นายของงาน
<laughs> นายของใหญ่ได้ติ มา
ของไอ้วิวก็ไอ้เต๋อเอ้า
ว่ามันใหญ่บ้าน มันใหญ่บ้าน
บอกนอนลงไอ้ ร่มนะครับ
นี่
เจ้านั่นละไปละ
อ่ะนะครับผม กระเป๋าสัมภาระนะครับผมเนาะ ก็
ขนมที่มีขนมมีเสื้อเออนั่นแหละ นั่นละนั่นละ
เออเดี๋ยว มีอีกแล้วนี่มีอีกแล้วนี่ ของเขามีอีกแล้วนี่
ของข่อยมีใบเดียวนะของข่อย
นี่
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นคนเลย
ยังไม่เห็นคนเลยเหรอ
คนก็ไม่เห็นรถก็ไม่เห็น งานเข้าแล้วตอนนี้
นี่ใบหนึ่งครับ ใบที่ห้า
เช็คกระเป๋านะครับของใครมั่งนะครับอย่าลืม
ไม่ไง ไม่ไงหลานจะหลานไปไหนแล้วไม่ไง
หลานก็หา
ไม่ไงสวยหลานไปไหนแล้ว เจ้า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 เอาลูกเขาไปปล่อยไปใส่
ไป ตั้งเป่ากระเป๋าให้
โอ้ เดี๋ยวอันนี้ ไว้ข้างหน้าให้นางก่อน
อ้อขึ้นรถไหม
ขึ้นรถไหมลูก ไปเลย ขึ้นรถไป นอนนอนเล่นบนรถนะคะ น้ำเจ้าอะไรสิลง แวะปั๊ม เดี๋ยวถามไปใช่กัน ไปทางไหน พี่ชัยไปไหน อยู่ไหนล่ะ
ออกจากนี่เลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไปเลย
วิ่งตรงนะ
มันจะผ่านตลาดบ้านเพแล้วก็วิ่งตรงไปอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวนะ
เข้าไปในป่าอุโมงค์เลย
เดี๋ยวพี่นำหน้าไป เดี๋ยวจะได้ออก เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะ
แต่ก็อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยก็ตามมาสิ
เออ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 
ไปหลังไปอีกข้างหน้า
ของค่อยออกไปนี่ไง ของเจ้าก็ไปโน่นดิ เดี๋ยวเดินทางต่อ พร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะป้าเราไปแล้ว นู้ไม่ไป
เฮ้ยหนูไม่ต้องไป
<laughs> นู้ไม่ต้องไปใช่ไหม <laughs>
เจริญพรขยก
น้องอ้อปิดประตูหน่อยลูก ปิดประตูใหม่หน่อยค่ะ
สวยอย่าง นั่นเลย
เออดูที่นี่นะ สิเด้อ
อ้าวคาดเบลด้วยลูก
เกือบกันนะกันได้กูดิ อยาก
เรารอพี่ชัย
อ่ะฮะ รอพี่ชัย
เออก็เขาจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้แต่คือเขาไม่นำ
ไม่ใช่ออกก่อนได้เปรียบเหรอคะ
ออกก่อนหลงก่อนครับ
<laughs>
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงไปเลยเนี่ยเดี๋ยว
มึง
อ่า
จะตรงไปดูสิ
อย่าจื้อตีมัน
เขาจะแซงมาเมื่อไหร่
อย่าจื้อ
อย่าจื้อบัดเนี่ยอย่าจื้อ
ฝากถึงพี่ชัยด้วยนะครับ
มีคนบางคนมีคนบางคนขาลอยไหม มีคนบางคนขาลอยกันเล่นเลยครับไหมวิวเอ้ย
แม่นไผ่ขาลอยเนาะมันนี่เนาะ
โมโมฮู
พอแล้วครบแล้ว
มีคนบางคนเขาขาลอย เอาตะไคร้บ้าละ
อ๋อ คนบางคนขาลอย
เนาะ บอกแล้วขึ้นละสองขึ้นละสามมึงจะเอิญ
ขาลอยติ
มานำพี่นะ
มาดู ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันนี่งานเขาละให้แล้วมันให้แล้ว
ฮะ
เอ
ขึ้นละสองขึ้นละสาม
อ
บอก
ฮะ
เออ
บอกให้ออกก่อนนั้นยังมาจอดถ่าอยู่
เออหายเลย
ขึ้นละสองขึ้นละสาม
ปวดพ่อ ตรงอย่างเดียวเลยต้องหาพ่อใจใช่ปะโน
แมน
อืม
เออ บอกให้ตรงคอยก็ตรงอย่างเดียวเลยพ่อใจใช่เลย
โอเค โอเคโอเค อืม
ก็เดินทางต่อนะคะ
ยังเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ดู ว่าไม่ดู
เหรอ
เออว่าไม่
เออขับตรงไปอย่างเดียว
แม่มันนี่
อือฮึ
ตรงไปแบบเข้าวิ่งผ่านตลาดไปเลย
อือฮึ
เออเจอวิ่งตรงไปปุ๊บมันจะไปเจอสี่แยกเล็กๆหรอก
เออ
อืม
เออ
ก็วิ่งตรงไปอีกมันจะทะลุเข้าป่าอุโมงค์เลย
อ๋อ ตรงอย่างเดียวนะ
อืม
ตรงไปอย่างเดียวมันจะไปสุดที่ป่ามันจะสุดถนนที่ป่าอุโมงค์นั่นแหละ
คัน เออคันเป็นสี่แยกมันสิเป็นบันดุงเด้
อ่ะ
มันเป็นบันเดะเป็นสี่แยกมันสิเป็นบันดุงเด้
ไป โอ้ยก็ออกขวาไปข้ามตะกร้าเลยตัวกันนะ โอ้ย จะเล่นมุกได้อีก
มุกได้คือสิเล่นแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเออมาอยู่ฝั่งว่างสายเด้อเอาสิไฟบางเรื่อยๆอยู่เห็นรถอยู่เนี่ยอยู่หลังรถพี่หน้าที่เนี่ย
โอ้โหลดเงินไหล
ตรงไปแล้วไปทะลุอีหยังนะ
เออตรงไปเรื่อย
พูดแล้ว
อันนี้ตลาดของสดแล้วก็ตลาดของฝากอยู่ตรงนี้
บันดุงบันดุง
อ๋อ
แหละ แต่เราไปปาอุโมงค์ก่อนแล้วค่อยกลับออกมาจอดรถแล้วค่อยเดินมาซื้อเอา
ทะลุปลาอุโมงค์คุณวะ
อืม
แต่นี้มันไม่ให้จอดตรงไปอย่างเดียว
คือจอดหลายแถบบ่ให้จอดอ่ะ
เออเขาจอดชั่วคราวมันจอดหลายคันมันก็ติดดิคันอื่นไปไม่ได้มันแคบ
โอ
อ้ืม
ตรงไปอย่างเดียวเลย
ตรงไปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ
ตรงไปอย่างเดียวแล้วก็เราก็จะหลงใช่ไหม
แล้วก็หลงแล้วก็ปล่อยอะไรไปตัวใครตัวมันเลย
<laughs>
เป็นตาเตะเนาะ
เออว่าเป็นตะเต
เอาหนูอยู่ไสเนี่ย
อยู่ใส่กันนี่ตัวใหญ่แล้ว
อยู่ขั้นหนาสุดนี่นะ
ข้างหน้าสุดก็มีเสียงผู้หญิง
ฮะ
นี่ผู้ใดอยู่เนี่ย
เอากระซิบว่ามีข่อยติ
ว้ายว่าความลับมันก็หลุดหมดแล้วเนาะ
เอา
คือเอาผู้หญิงขึ้นรถนั่นเนาะบาด
โอ้ย
<laughs>
ถ่ายฮอตคลิปพุ่นเด้อนี่ฮะ
ถ่ายเอาคลิปหมดแล้ว
โอเคตรงไปอย่างเดียวเลยเด้อ
พอตลาดร้อยปีเราตรงอย่างเดียวว่ะ
ตรงไปอย่างเดียว
เอา เอา
เออตรงไปอย่างเดียวมันจะวิ่งเข้าป่าอุโมงค์เลยแหละสุดถนน
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้ไปขี่เขาเขาก็จับคอเอาแล้ว
มันจะมีทาง